นี่กันแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วตัวนี้ใหญ่อยู่นะ อยู่ครับโอ้โหไซส์สวยครับตัวนี้ โดน ขาดแล้วครับ ใสสวยครับ ใสสวยด้วย ขึ้นมาเลยโอ้โห สวัสดีนะตกปลาทุกท่านครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ บางน้ำเปรี้ยวนะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็คือมาหา เลาะตกปลาช่อนข้างทางครับแว้น ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ นะครับสายที่ใช้นะสาย สอนพิษนะผมเป็นสายตัวใหม่นะครับจาก ค่ายจำนะของบายนะเป็นหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในช่วงเวลาที่กำลังเทสอยู่นะครับผมเดี๋ยวเหยื่อ ที่ใช้หลักๆวันนี้ก็ถ้าเป็นหมายคลองแบบนี้ครับผมใช้เป็นกบยาง เป็นหนึ่งหนามเตยดีกว่านะครับ น่าจะเหมาะที่สุดเพราะว่าน้ำน้อยๆนะครับนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ ผมว่าน่าโดนนะน้ำแบบนี้ ไปกันเลยครับผมไปลุ้นกันครับ อันนี้สวยครับน่ามีตัวนะ ตกใจเหยื่อผมแล้วมั้ง น้ำน้ำเหลือน้อยครับ แบบนี้น่ามีปลาช่อนนะ กันแล้วครับ อืมกันแล้วครับ กันแล้วครับ โอ้โหนูนปิวมาเลย <laughs> ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ดูสิครับ ก็คือผมมา มาเจอนะครับ หมายคลองนะครับ น้ำเหลือน้อยมากเลย หมายแบบนี้ครับมักมีปลาช่อนนะครับผม มีตัวจริงๆครับ โอเคฝากผลงานด้วยนะครับผม กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยครับ อืม โดนแล้วทีนี้ แต้มที่สองครับ โอ้ไซส์โอ้ใหญ่กว่าเดิมนิดนึง <laughs> ครับ ก็คือนะครับเป็นแต้มที่สองนะผมสำหรับหมายนี้นะครับ อ่า ใหญ่กว่าเดิมนิดนึง โอเคครับ กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยครับผม ไปลุยกันต่อนะครับ ไม่มีตัวใหญ่เลยล่ะ เจอแต่ตัวเล็กๆนะครับสองตัวละ ครับลองขยับไปดูด้านหน้านะครับ ผิดผิดอีก โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นะ ผิดครับโอ้ ทำไมทำไม ไม่ซ้ำเลย กัดต้องสองทีแล้วไม่โดนเลยแก มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วตัวนี้ใหญ่อยู่นะ อยู่ครับ อยู่ครับโอ้โหไซส์สวยครับตัวนี้ โดนจนได้ครับ ทีแรกกัดผิดนะ โอ้โหไซส์ดีครับตัวนี้ อึ๊บ ไซส์เกือบโลครับผมว่าแล้วมันมีตัวเล็กก็ต้องมีตัวใหญ่ครับเดี๋ยวผมขอโชว์ โชว์สวยๆครับตัวนี้ เอาลง นี่ตัวตัวนี้เก็บก่อนยังไม่ได้เก็บตัวนี้เลยป่ะ เดี๋ยวตัวนี้ หน่อยหน่อยเลยตัวนี้เนาะเก็บอยู่
เก็บเก็บ
ครับตัวนี้ไซส์สวยเลยนะครับผม นะครับเดินไล่ตีเรื่อยๆนะครับน้ำน้อยๆนะครับ นะครับกัดเข้าไปเต็มๆนะครับกบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับทีแรกนะครับ กัดผิดนะครับผม แล้วก็ตีย้ำๆไปหน่อย รู้เรื่องเลยครับผมโอเคฝากผลงานด้วยนะครับ ก็คือสายนะครับที่ผมใช้นะครับเป็นสาย ไอ สอนพิษนะครับ พี อี สอง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีวางจำหน่ายเนาะ อยู่ในช่วงเทสนะครับผมโอเค ลุยกันต่อครับผม ไซส์สวยครับ กัดผิด กันแล้วครับ โอ้ย ไม่โดนดีกว่า มาแล้วมาแล้ว โดน โดน ครับ ใส่พอได้ครับตัวนี้ นะครับ ว่าแล้วนะครับขยับไซส์ ครับ เข้าไปเต็มๆนะครับผม หมายของหลอดข้างทางนะครับ ขับรถไปเรื่อยนะครับเจอตรงไหนสวยๆก็จอดตีนะครับ นะครับผมกบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับตัวนี้ สีเทานะครับผมโอเค
ไปพุ่นละปะ บ่นั่นดอก
ครับลองตรงนี้เลย อืมกัดแล้ว โอ้ย พลาด ใหม่ครับ ตีลังกากัดเลยนะตะกี้ กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้ว สูงไปสูงไป โดน อาทิตย์ที่แล้วนะผมก็ได้ไปนะครับตรงนี้ แล้ววันนี้ขับรถผ่านก็เลยลองตีดูอีกนะครับ กัดอีกเฉยเลยนะครับผม เข้าไปเต็มๆ ทีแรกกัดแล้วผมวัดพลาด ไม่แน่ใจว่าใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับผม นี่ครับเข้าไปเต็มๆนะครับกบยาง เป็นหนึ่งหนามเตยนะครับผมสีเทาครับตัวนี้โอเคครับ ข้างทางเหมือนเดิม ไม้แน่นะครับ น่าโดนจริงๆครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ ใสสวยครับ ใสสวยเลย ขึ้นมาเลยโอ้โห ไซส์ดีเลยครับผม ไซส์สวยเลยนะครับผม เกือบโลครับตัวนี้ gripper ก็หาไม่เจอนะครับ gripper ไม่รู้อยู่ไหน นะครับเข้าไปเต็มๆนะครับผม ดูครับ <laughs> ใช้สวยเลยครับก็คือหมายข้างทางครับผมขับรถเลาะไปเรื่อยนะครับ โอเคฝากผลงานด้วย กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับ เต็มพอครับผม <laughs> สุดยอด